คุณครับ <coughs> ทุกคนเคยรู้ไหมว่า มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อพี่บอสปะเขาเขาเป็นพี่ผมใช่ปะ ได้ไหมเขาเขาไม่ใช่พี่แท้ด้วย พี่รู้เอาวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมพี่ถึงเป็นเกย์ ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ รู้ไหมว่า ที่ผมรู้ไหมว่า ทุกคนรู้ไหมว่าที่ผมที่ผมที่ผมเล่นแบบฟอร์ซาเคใช่ปะ ที่ที่ผมที่ผมที่ผมเล่นแบบฟอร์ซาเคใช่ปะ มันเคยมีครั้งหนึ่งอะที่ที่ที่พี่โชว์ที่พี่โชว์ได้ยินแบบ แล้วผมมันรู้ว่าไอ้เหี้ยมันเป็นไรวะ ไอ้เชี่ยมันรู้แล้วผมรู้ป่ะไอ้เชี่ยเรารู้แล้วมันทำอะไรมันจะเกย์กู แล้วแล้วว่า มันมันจะเกย์รู้ป่ะมันจะเกย์ไปรู้ป่ะรู้ไหมว่ารู้ป่ะจะเกิดเหตุมันจะเกย์ไปเกย์มาใช่ปะรู้ป่ะมันจะเกย์กูไปยาวเว้ย แล้วกูถามแล้วว่าเฮ้ยกูถามแล้วเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันจะทำกับกูอย่างนี้ไม่ได้วะ เราคือมันไม่ฟังครับมันจะเกย์ไหมถามมาเถอะว่า อัลฟากับอัลฟา พอผสมพันธุ์กัน ก็ก็ไม่มีลูกแล้วถามหน่อย คือมันเป็นในเกมแล้วถามว่าจะมีลูกผู้ชายกับผู้ชาย คืออัลฟากับอัลฟา ไม่มีลูกเพราะว่าไม่มีเป็นลูกถ้าเป็นผู้หญิงกับ ถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะจะมีลูกกัน แล้วถามหน่อยว่า พี่บอสนะจะจะให้ดูจะชมหน้าพี่บอสให้ ไอ้นั้นเลยเนี่ย อ๋อในนี่เอง ชมหน้าครับนะครับนี่คือ พี่บอส เนี่ย ทุกคน ทุกคนนะ ทุก ทุก ทุกคนจะอาจจะรู้จักพี่บอสอย่างดีครับ พี่บอสอ่ะพี่บอสรู้ไหมแล้วพี่บอสพี่บอสเป็นอะไรพี่บอสเป็นเกย์ <laughs> พี่บอสเป็นเกย์เออเชี่ย พอมันเกย์ปุ๊บ รู้มันนิสัยมันเป็นอะไรนิสัยนิสัยชอบเกย์พอแรกพอรู้ไหมตอนช่วงแรกอ่ะมันจะไม่เกย์ผมเว้ยมันจะมันจะแบบนิสัยดีๆอ่ะแต่พอ add มาปุ๊บมันเป็นอย่างนี้แทนเลยมันจะเกย์กูแทนแหละ แล้วถามหน่อยว่าจะเกย์กูเพื่อ จะเกย์กูเพื่อ ว้าย จบคลิป